สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีกันต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะที่พาไปที่เพราะรักแคมป์นะคะชะอมสระบุรี วันนี้ผมก็ขับรถไปต่อค่ะ ไปกันที่นครนายกขับลงมา ไม่นานนะคะ ประมาณอ่ะเต็มที่ชั่วโมงหนึ่งเนาะวันนี้ผมได้ลานแล้วแหละ ก็คือเป็นลานที่มีน้ำตลอดปีชื่อว่ามาลองเดอลา camping ลานนี้ผมเคยไปตั้งแต่สมัย อี พี แรกๆ แล้วก็ไปเปิดลานให้เขาวันแรกทำคลิป น่าจะเกือบสองปีกว่าจะสามปีแล้วนะคะ อืม ก็เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง รีวิวร้านให้เพื่อนๆดูเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ Solo camp แบบ all black นะคะ ผู้หญิงคนเดียว ทริปที่สองเนาะสามวันสองคืน ถ้าดูคลิปที่แล้วมาแล้วก็มาดูคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะรักแล้วต่อด้วยมาลองเดอลา camping ค่ะ ไปดูกันค่ะเพื่อนๆ ให้กำลังใจผมด้วยนะ สู้
อยากขอบคุณท้องฟ้าเพราะว่าฟ้าทำให้สว่างได้ทุกวัน อยากขอบคุณพระจันทร์เพราะพระจันทร์ทำให้ตัวฉันคิดถึงเธอ อยากขอบคุณแสงดาวที่ทำให้เราได้พร่ำเพ้อ อยากขอบคุณตัวเธอที่ทำให้ฉันรู้จักกับรักถึงทุกวัน From now on we will travel together. We will do what we like together. Together we will follow our dreams. นั่งมองภูเขา นั่งมองทะเล With you forever. กับเธอตลอดไป อืม อยากขอบคุณท้องฟ้าเพราะว่าฟ้าทำให้สว่างได้ทุกวัน อยากขอบคุณพระจันทร์เพราะพระจันทร์ทำให้ตัวฉันคิดถึงเธอ อยากขอบคุณแสงดาวที่ทำให้เราได้พร่ำเพ้อ อยากขอบคุณตัวเธอที่ทำให้ฉันรู้จักกับรักถึงทุกวัน From now on We will travel together. We will do what we like together. Together we will follow our dreams. นั่งมองภูเขา นั่งมองทะเล With you forever. กับเธอตลอดไป นั่งมองภูเขา นั่งมองทะเล With you forever. กับเธอตลอดไป นั่งมองภูเขา นั่งมองทะเล With you forever. กับเธอตลอดไป อยากขอบคุณท้องฟ้า เพราะว่าฟ้าทำให้สว่างได้ทุกวัน อยากขอบคุณพระจันทร์เพราะพระจันทร์ทำให้ตัวฉันคิดถึงเธอ อยากขอบคุณแสงดาว ที่ทำให้เราได้พร่ำเพ้อ ขอบคุณตัวเธอที่ทำให้ฉันรู้จักกับรักถึงทุกวัน From now on we will travel together. We will do what we like together. Together we will follow our dreams. นั่งมองภูเขา นั่งมองทะเล With you forever. กับเธอตลอดไป นั่งมองภูเขา นั่งมองทะเล With you forever. กับเธอตลอดไป นั่งมองภูเขา นั่งมองทะเล With you forever. กับเธอตลอดไป นั่งมองภูเขา นั่งมอ ทะเล With you forever กับเธอตลอดไป
ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่งแล้วค่ะ อืม อันนี้มันเสียเดี๋ยวต้องตั้งใหม่ หกโมงครึ่งแต่มืดตึ๊ดตื้อเลย หกโมงครึ่งของ หน้าหนาวเนาะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว พอ พอมืดนะคะ วันนี้ก็จัดด้วยความที่มาบ่าย แล้วก็รอแดดมันล่ม ก็ช่วงบ่ายสามครึ่งแล้วค่ะ แล้วก็จัดของเหมือนของไม่เยอะเนาะ แต่จัดอยู่นานมาก งั้นเดี๋ยวรายละเอียด layout นู่นนี่นั่นติดไว้พรุ่งนี้เนาะ ขึ้นโดรนก็พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้หมดเลยทุกอย่างนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้บุ๋มขอไปตัว ขอไปตัว ขอตัวไปพักผ่อนก่อนละกัน เหนื่อยมากเลย ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อน
หมายเลขคุณหมวยนะฮะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ได้ยินไหม
คุณหมวยนะครับยืนยันตัวตนนะ
ในที่สุด เราก็มาโผล่ที่งานแคมป์
คุณหมวยโอ้รางวัลเล็กเอาไปก่อนเลยครับผ
แคมป์อโฮลิกนะคะเพื่อนๆนี่
ม อ่า
โหมีแบรนด์แบบที่เรา
เอาชื่อออกเลยฮะ
ไม่ค่อยรู้จักเลยอ่ะเพื่อนๆ เออ มี เอ ครับมีอะไรเขาบอก
เฮ้ยคืนทำไม
สิบ ปี anniversary ด้วยนะคะ อืม ก็เห็นว่าเป็นงานที่แบบ มีแบบคนญี่ปุ่นมานะคะเนี่ยบริเวณงานก็จะด้านหลังนี้ก็คือที่เนี่ยจากที่ทีริเวอร์ไอ้ตรง
ไม่ใช่ ไม่ฮะขีดกลางอย่าลืมรับบัตรตรงนี้นะครับ
ต้นไม้ต้นใหญ่ๆอะค่ะตรงนั้นเขาเหมานะคะ เออ ผมก็มาเจอพี่ก้องเทนชินะคะ
อ๋อเอาบัตรคืนได้ครับเพราะว่าตรงหางบัตรคุณไม่อยู่แล้ว
พี่มดบิกินาแกนะคะแล้วก็มี
ครับผมครับผมคุณหมวยนะครับ
พวกผู้ใหญ่ที่เรารู้จักนะคะมาอืม
ยินดีด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวน่าจะอยู่ตรงเนี้ยสักพักหนึ่งสักชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปที่มาลองเดอลานะ
ยี่สิบสามครับใครครับยี่สิบสามขอชื่อ
วันนี้เราก็มาจอยสนุกสนุกนะคะส่วนตอนนี้ เดี๋ยวผมถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูสักนิดหน่อยเนาะ
รางวัลเล็กเอาไปก่อนให้เด็กไปก่อนให้เด็กไปก่อน
แล้วก็อินเสิร์ตในคลิปนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆ
ฉีกเลยนะ
นี่ แคมป์อโฮลิกนะคะเพื่อนๆ
เก็บใส่กระเป๋าใส่เป๋าไว้
เห็นครึ้มๆอย่างเงี้ยจริงๆจะแปดโมงแล้วนะงงมากแต่ก็ดี เมื่อวานติดเรื่องห้องน้ำใช่ไหมคะเรื่องห้องน้ำก่อนละกันห้องน้ำอะเขามีอยู่สองฝั่งนะคะถ้าเพื่อนๆเข้ามา บุ๋มมองว่าถ้าหันหน้าเข้าไปทางน้ำแล้วกันเนาะก็จะมีฝั่งขวาก็คือตรงที่บุ๋มกลางเนี่ยแหละแล้วก็ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก่อนนะคะสองห้องแรกนะคะก็เป็นเหมือนห้องน้ำรวมเนาะก็เป็นแยกห้องส้วม กับห้องอาบน้ำนะคะแบบฝักบัวเนาะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยตรงนี้ส้วมก็เป็นแบบชักโครก แล้วก็ที่เขาสร้างใหม่นะคะก็จะเป็นห้องน้ำของผู้หญิงหนึ่งห้องผู้ชายหนึ่งห้องนะคะก็จะเป็นแบบสุขากับห้องอาบน้ำภายในตัวนะคะเพื่อนๆตรงนี้มีแยกโซนเปียกโซนแห้งด้วยนะอืมก็รวมๆตรงนี้สี่ห้องนะคะ สองห้องหลังอ่ะจะยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะเพราะว่าไฟอ่ะเฟสยังไม่พอแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วคุณโทนบอกว่าไฟเฟสสามมารอแล้วค่ะก็เหลือต่อเข้าลาน ผมชอบตรงที่ตรงเนี้ยสี่ห้องก็มีอ่างล้างหน้าล้างมือพร้อมกระจกสี่จุดเลยนะคะจุกๆไปเลยนะคะอยู่รอบห้องน้ำเลยส่องกันให้ตาแตกไปได้เลย <laughs> แล้วข้างหลังก็มีโถปัสสาวะชายอยู่ข้างหลังน่าจะหนึ่งโถ นะคะประมาณนี้แล้วก็ข้างๆห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอ่างล้างจานพร้อมด้วยถังขยะห้องน้ำฝั่งนี้ประมาณนี้นะคะสี่ห้องห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งเยอะกว่า ห้องสุขาสามห้องเป็นหญิงสองชายหนึ่งนะคะแบบชักโครกหน้าห้องก็มีอ่างล้างหน้าล้างมือพร้อมกระจกพอถัดมาก็จะเป็นห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำอย่างเดียวแบบฝักบัวเลยนะคะมีทั้งหมดสี่ห้องก็จะแบ่งเป็นหญิงสองห้องแล้วก็ชายสองห้องตรงนั้นยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วถัดมาอีกก็จะเป็นห้องสุขากับห้องอาบน้ำภายในตัวแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะเพื่อนๆอันนี้เขาเขียนติดป้ายไว้ว่าเป็นของผู้ชาย ส่วนห้องสุดท้ายอันนี้ล็อกเพราะว่าเป็นห้องน้ำสำหรับโซน วี ไอ พี นะคะโซน วี ไอ พี ก็คือโซน step ล่างที่ติดน้ำเลยนะคะตรงนั้นเป็นโซนเหมานะราคาโซนเหมาเนี่ยเขาให้ขั้นต่ำอยู่ที่หกคนนะคะ สองพัน บาทก็ได้ห้องน้ำที่แบบให้กุญแจล็อกไว้เลยค่ะภายในห้องน้ำบุ๋มสำรวจแหละห้องน้ำ วี ไอ พี ก็คือเป็นแบบเข้ารวมเนาะแต่ว่าใช้ได้เฉพาะ วี ไอ พี มีกุญแจให้เป็นห้องสุขากับห้องอาบน้ำภายในตัวนะคะเพื่อนๆโดยรวมห้องน้ำขอนับก่อนเอานับแบบรวมๆเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใช่ สิบสาม ห้องนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับประมาณแบบ หกสิบเจ็ดสิบ คนประมาณนี้ หลวมๆ สบายๆค่ะ เพื่อนเห็นปะ ข้างหลังก็ยังมีพื้นที่นะคะ แล้วก็จอดรถใกล้เต็นท์ด้วยผมชอบเนาะ แล้วก็อ่างล้างจานก็อยู่แถวๆห้องน้ำนั่นแหละ อ่า มันจะมีทางเดินไปห้องน้ำใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดสูบบุหรี่ด้วยนะ เขาว่าเขาไม่ให้สูบบุหรี่ภายในลานนะคะเพื่อนๆ อืม จุดเช็คอินก็คือพอ พอขับเข้าลานเข้ามาก็จะเห็นจุดเช็คอิน จุดเช็คอินตรงนี้ก็เป็นร้านค้าด้วย เป็นจุดเช็คอิน เป็นจุดเช่าอุปกรณ์ นะคะ พื้นฐาน แล้วก็ อ่า อยากสั่งอาหารที่นั่นเขามีป้ายมีอะไรให้ไปสั่งนะคะ แล้วก็ อ่า ชูช่วงชูชีพก็ตรงนั้นได้เลย ติดต่ออะไรตรงนั้นได้เลย จะเจอคุณโทนกับแฟนอยู่นะคะ อะไรอย่างนี้ อืม โดยรวม layout ลานประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วตรงกลางก็เป็นลานยาวไปเลย เป็นลานหน้ายาวแบบนี้นะคะ ติดน้ำเนาะ เออ โอเค ก็เดี๋ยวรายละเอียด เดี๋ยวหมูขอไปเก็บเต็นท์ก่อน อืม เดี๋ยวรายละเอียดเรามาบอกท้ายคลิปเลยเนาะ แล้วก็ปิดคลิปไปเลย เอาแบบนั้นเนาะนะคะ ประมาณนี้ก่อน โอเค อาบน้ำเก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้ว แต่งตัวเหมือนหนาวเนาะ ก็คือบุ๋มนอนก็เปิดพัดลมเพื่อนๆ อากาศคือ กำลังดี อืม ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรเนี่ย ขมุกขมัวเลยค่ะ จริงๆมันต้องมีแดดแล้วนะตอนนี้ รายละเอียดของที่มาลองเดินลากันเลยดีกว่า ค่ากางเต็นท์เลยนะคะเพื่อนๆ ค่ากางเต็นท์คนละ สองร้อย บาทต่อคนต่อคืนนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า หก ขวบฟรีนะคะ แต่ถ้าหก หกขวบถึงสิบขวบอะก็หนึ่งร้อยบาท ถ้าโตกว่านั้นก็คิดราคาผู้ใหญ่นะคะเพื่อนๆ ที่นี่เขาจะมีให้เข้ามาแบบ เล่นน้ำได้ด้วยนะคะ ช่วงหน้าร้อนเหมาะมากนะคะ ที่นี่เขาคิดคนละหนึ่งร้อยบาท เด็กหกถึงสิบขวบก็ห้าสิบบาทนะคะ ต้องเข้าใจราคานิดนึง เพราะว่าที่นี่เขารับค่อนข้างจำกัด แล้วก็ private เขาจะดู balance ระหว่างคนที่มากางเต็นท์กับคนที่เข้ามาเล่นน้ำนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรับ walk in จะ walk in ก็แบบ วันธรรมดาหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือแบบมาแล้วแบบ ลานมันยังพอรับได้อยู่นะคะ ก็เขาถึงจะรับ ก็ค่อนข้าง private เขาควบคุมเรื่องของคนค่ะ สัตว์เลี้ยงพาเข้ามาได้นะคะเพื่อนๆ แอร์ตอนนี้ก็คือจะกางได้ก็คือโซนตั้งแต่ ช่วงร้านค้าเป็นต้นไปนะคะ ใช้ได้ ใช้ได้อยู่แต่ว่าต้องแจ้งเข้ามาก่อนหน่อยนะ เพราะว่าไฟยังไม่สามเฟสนะคะ ก็เร็วๆนี้แหละ บุ๋มคุยกับคุณโทนแล้วบอกว่าก็เร็วๆนี้แหละไฟก็น่าจะสามเฟสเร็วๆนี้นะคะ ก็น่าจะใช้แอร์กันได้เต็มที่แล้วนะคะ ก็จะได้มาแบบหน้าร้อนกันได้เนาะ หรือใครขี้ร้อนใช้แอร์อะไรเงี้ย อืม ค่าใช้จ่ายของแอร์ก็คิด สองร้อย ต่อเครื่องต่อคืนนะคะ สองร้อย บาทเนาะ ไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู แบบปกติเลย ถ้าใครเอา อ่า หม้อไฟฟ้ามานะคะ ก็ใช้ได้แต่ก็ต้องแจ้งก่อนนะคะ แต่ว่าเขาจะคิดอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อย บาทต่อเครื่องต่อคืนนะคะ ไฟฟ้าจุดต่อไฟเพื่อนๆเห็นไหม จุดต่อไฟค่อนข้างเยอะนะ ผมว่า เขาจะมีเป็นแนวแนวแบบแนวริมน้ำเลยนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะมีทุกล็อกของการกางเต็นท์ค่ะ สบายๆ เตรียมสายไฟมาแบบ ของบุ๋มอะมัน สิบห้าหรือยี่สิบเมตรอะมันเหลือบานเลยค่ะ เออคือจุดต่อไฟโอเค ครอบคลุมค่ะที่นี่ Wi-Fi ยังไม่มีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองกดดูก่อนไม่เคยถามเหมือนกัน แต่ว่ามันมีสัญญาณโทรศัพท์อะพอมันมีฐานสัญญาณโทรศัพท์เราก็เลยไม่ค่อยได้ถามหา Wi-Fi เท่าไหร่นะคะ เออ ไม่มีค่ะ ไม่มี Wi-Fi เนาะแต่สัญญาณโทรศัพท์ครบถ้วนเนี่ยบุ๋มใช้ เอ ไอ เอส ก็สบายๆเลยค่ะ เล่นอะไรนู่นนี่นั่นได้แบบสะดวกเลย จุดจอด car camp จุดจอด car camp มีนะคะ ก็คิดราคาเท่ากับคนมากางเต็นท์นั่นแหละ ก็จะมีจุดให้จอดอยู่บริเวณแบบตรงกลางเลยเลิศมากตรงนั้นอ่ะ เออร่มด้วยแล้วก็ดีอ่ะลงไปก็เล่นน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณลานหินเงี้ยจอดได้นะคะ ก็ลองถามคุณโทนได้เลยนะคะ ใจดีแบบอยากจอดตรงไหน ถ้าแบบเขาให้จอดได้เขาก็ยาวไปเลยค่ะ ชูชีพกับห่วงยางนะคะ ก็มีอ่าให้ใช้อยู่ตรงบริเวณจุดเช็คอินเลยนะคะ ก็หยิบได้ฟรีนะชูชีพอืมไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ น้ำเนี่ยบุ๋มแนะนำว่าถ้าเด็กๆ อืมเนี่ยวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์เขายังปล่อยน้ำอยู่นะคะ น้ำค่อนข้าง มีเลเวลความแรงนะเออแต่ว่าคุณโทนบอกว่ามันลดลงไปเยอะแล้วเหมือนกับว่า มันไม่ได้ลึกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ก็คือแบบไปถึงตรงกลางได้สบายๆแต่ว่าเท่าที่ผมดูระยะแบบกระแสน้ำอะก็คือมีความแรงอยู่นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนมาวันธรรมดาพอเขื่อนไม่ปล่อยน้ำใช่ไหมคะน้ำก็จะชิลๆแบบเอาเก้าอี้ลงไปแบบนั่งตรงกลางได้เลยนะเอออยากมีโมเมนต์นั้นจังเลยแต่แบบเรามาวันเสาร์อาทิตย์ตลอดนะคะ ก็จะเจอน้ำเต็มๆฟูๆเล่นกระโดดน้ำกันแบบสนุกสนานเลยนะคะ เซเว่นอะเพื่อนๆส่งไม่ถึง อ่าแล้วมีอ่ะก็คือ คือต้องออกไป main ถนน main หลักของ ของนครนายกอะนะคะ คือถนนเส้นเส้นอันเนี้ยไม่มีเซเว่นเลยนะเออก็จะมีเป็นร้านสะดวกซื้อของชาวบ้านนะคะ ทั่วไป ถนนหนทาง อ่าพอเลี้ยวเข้ามาในซอยทางมันจะค่อนข้างแคบ ต้องใช้ทักษะการสวนนิดนึงนะเพื่อนๆแต่บุ๋มมาโชคดีก็คือไม่เจอรถสวนเลย เคยเจอรถสวนช่วงที่แบบมากับพี่เดย์ก่อนหน้านี้ก็ ค่อนข้างแคบแต่ว่าเราก็เบียดเบียดกันได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเจอรถใหญ่ก็จะต้องถอยหาจุดหลบจุดอะไรเลยตามสะพานตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆอืมแต่ถนนทางลาดยางค่ะมาได้สบายๆเนาะเดี๋ยวพวกอุปกรณ์ให้เช่านู่นนี่นั่น ถ้ามีเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ตรงนี้แล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแต่ที่รู้ว่ามีปลั๊กต่อมี แต่ไม่รู้ว่าเช่าหรือว่าให้ยืมเนาะคุณโทนใจดี <laughs> อ๋อ พระอาทิตย์พระอาทิตย์มันจะขึ้นทางด้าน หลัง เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้บอกถูกหลังเต็นท์บุ๋มอะเออ ขึ้นจากตรงนั้นมาแล้วก็มาตกค้อยลงประมาณแถวๆนี้นะคะ อืมถามว่าถ้าช่วงกลางวันมันก็ แดดกระจายกระจายทั่วทั้งลานค่ะ แต่ว่ามันก็มีจุดที่เป็นแบบร่มไม้อยู่บ้างอะนะคะ เพื่อนๆ อืม สบายๆเนาะ เนี่ยตรง ตรงที่ผมดูยืนเนี่ย ตรงที่ผมยืนตรงเนี้ย เป็นจุดที่โคตร ไพรเวท เลยเพื่อนๆ เราไม่ต้องห่วงเรื่องแบบห้องน้ำเลยนะ ห้องน้ำเขามีสองจุด ซึ่งเดินไม่ได้แบบไกลจนลำบากอะค่ะ สบาย แล้วชอบอะไรรู้ป่ะ รถจอดแบบหลังลานอะ เพื่อนๆขนของแบบไม่ไกลเลยแบบใกล้มากอะ โอ้ ดีจังเลยนะคะ เจ้าของลานดูแลแบบอยู่ยันแบบกว่าทุกคนจะหลับเลยค่ะ เพื่อนๆ รายละเอียดน่าจะประมาณนี้คิดไม่ออกแล้วอะ ปิดคลิปแล้วนะ Solo แคมป์ สามวันสองคืนนะคะ คืนแรกคลิปที่แล้วเพราะรักแคมป์ ใครยังไม่ดูก็ฝากไปดูด้วย แล้วก็คลิปนี้ค่ะ มาลองเดอลา camping บุ๋มไม่ได้เลือกร้านที่แบบสมบุกสมบันอะไรขนาดนั้นนะคะ เราเลือกร้านที่มีความ safety ปลอดภัย มีกล้องวงจรปิดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างร้านนี้สบายที่เรารู้จักเจ้าของร้านนะคะ แต่ว่าเราก็มาโซโล่ว่าพี่เดย์เขาเป็นห่วงด้วยแหละเรื่องของเรื่องนะคะ ก็อยากให้แบบมาแล้วรู้สึกปลอดภัย แล้วผมอยากทำให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆผู้หญิงอย่างเราไม่ว่าจะเป็นคนโสด หรือว่าแบบว่าผู้หญิงชอบแคมป์แต่แบบผู้ชายไม่ชอบมีไหมแบบนี้ ไม่มีเพื่อน introvert อะไรแบบนี้นะคะ ก็ออกมาแคมป์คนเดียวได้ ขอแค่เพื่อนๆแบบถ้าเพื่อนขับรถเป็นนิดนึงนะ ก็จะโอเค ผู้หญิงอย่างเราขับรถข้ามจังหวัดได้ค่ะ ขับรถไปต่างจังหวัดได้ค่ะ เพื่อนๆจริงๆ ผู้หญิงเราแข็งแกร่งกว่าที่ทุกคนคิดนะ เออ เห็นปะวันนี้คือบุ๋มทำคนเดียวทุกอย่าง คือเราทำได้เพื่อนๆ เพราะนั้นออกมาเหอะ ออกมาแบบออกมา camping ถ้าแบบคุณอยากออกมาออกมาเลยนะคะ อันนี้บุ๋มแบบชวนเลย แต่ว่ามาหาลานที่แบบมารู้สึกปลอดภัย มีรั้วรอบขอบชิด แค่นั้นพอปลอดภัยแน่นอน สบายๆ ลองดูก่อน บุ๋มว่าก็เป็นการเปิดโลกนะคะ ที่ดีเนาะ สำหรับแบบมาแคมป์มาสัมผัสธรรมชาติแบบสบายๆ ชิลๆ กับลานกางเต็นท์เอกชนค่ะ เพราะรักแคมป์กับมาลองเดอลาก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่แบบบุ๋มแนะนำนะ สำหรับเรื่องของความปลอดภัยทุกอย่างครบไม่มีความแบบไม่ลำบากเลย แค่เหนื่อยนิดหน่อยค่ะสำหรับการขนของกางเต็นท์เนาะอืมแล้วก็สำหรับร้านนี้มาลองเดอลาบุ๋มฝากด้วยนะคะที่นี่ผมชอบร้านนี้เพราะว่าอย่างเมื่อคืนผมนั่งคุยกับคุณโทนะมันเป็น feel ที่ใช้คำว่าเราโตมาด้วยกันบุ๋มมาที่มาลองเดอลาตอน อี พี สิบ เมื่อคืนยังคุยอยู่เลยสิบหน่อยๆเพื่อนๆอ๋อสิบสองแล้วนะตอนนี้ผมน่าจะได้ลง อี พี เนี้ยคือ อี พี ที่เก้าสิบสองอืมคุณโทนประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะดูแล take care ดีมากและผมเชื่อว่าเขาดูแล take care ลูกค้าทุกๆคนดีมากนะคะอยากให้มาผมว่าหลายๆคนเนี่ยมาก็เพราะว่าติดใจเจ้าของร้านแหละดูแลดีชนเบียร์ด้วยทุกแก้วเลย <laughs> โอเคฝากมาลองเดอลาด้วยละกันนี่ผมก็อัปเดตปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เลยค่ะยังไงฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาเยอะละกันนะคะผมฝากช่องขอบเต็นท์ด้วยทั้งใน YouTube Facebook TikTok นะคะเพื่อนๆประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายแล้วนะกลับกรุงเทพแล้วจ้า